สวัสดีค่ะที่ประชุมทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับทุกคนสู่คริสตจักรแสงสว่างนะคะ ก็ ยินดีมากๆที่วันนี้เราเห็นมีสมาชิกเข้ามาจำนวนมากเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเป็นพิเศษสำหรับใครที่ได้มาที่คริสตจักรแสงสว่างเป็นครั้งแรกนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวัน ที่เราชื่นชมยินดีนะคะ ที่เราจะอยากเชิญชวนทุกๆคนมาเฉลิมฉลองให้กับการบังเกิดของพระเยซูคริสต์นะคะ ที่เราเชื่อว่าเป็นพระเจ้าของเรา พระเจ้าที่เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย แล้วก็เป็นเจ้านายเหนือบรรดาเจ้านายที่สถิตอยู่เหนือพวกเรานะคะ อยากจะขอเชิญที่ประชุมยืนขึ้นด้วยกันนะคะ และเราจะร้องปรบปรบมือสรรเสริญไปด้วยกันค่ะ พระเจ้าทรงเป็นเจ้านายเหนือบรรดาเจ้านายที่สถิตอยู่ในความสว่าง ทรงเป็นผู้เลี้ยงที่เดินไปกับเรา และเป็นเพื่อนที่ไม่เคยปล่อยมือเรา เป็นผู้ร่วมทาง เป็นผู้ชี้แนะเรา พระเจ้าผู้นี้ได้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อล้างบาปของเรา วันนี้เราจะมาร้องเพลงประกาศการบังเกิดของพระองค์ร่วมกัน เราจะฟังเสียงโห่ร้องยินดีของเราของเพื่อนรอบข้างเรา เพราะโดยพระทัยเมตตาของพระเจ้าของเรา แสงอรุณจากเบื้องสูงจึงมาเยี่ยมเยียนเรา ส่องสว่างแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในความมืด และในเงาของความมรณา เพื่อจะนำเท้าของเราย่างไปในทางแห่งสันติสุข ให้เราชื่นชมยินดี เพราะพระราชาได้มาประสูติแล้วนะคะ เราปรบมือไปด้วยกันค่ะ ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดี มีพระราชา ประสูติ คือพระเยซู เสด็จลงมา ให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ให้เรา ให้เรา ร้องเพลงสรรเสริญ ขอเชิญท่านผู้วางใจ ชื่นใจยินดีมีชัยเชิญมาเชิญมาไว้สู่หมู่บ้านเบธเลเฮม มาเฝ้าพระกุมารราชาแห่งทูตเปรีเป็นเชิญสาธุการพระเยซูเชิ ญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระคุณ เราจะเข้ามาสรรเสริญพระเจ้านะคะ ให้เราร้องดังก้องกังวานออกไป จงสรรเสริญพระองค์เถิดทูตสวรรค์ในวิมานให้ดังก้องกังวานทั่วแหล่งลาและสากล รังสีอันรุ่งเรืองจงมีแด่ผู้ทรงธรรมเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระคุณ จงฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน พระเมตตาพระเจ้าสูงสุดสวัสดีแก่ชนมนุษย์ ทุกประเทศจงตื่นยินดีร้องเพลงกับชาวฟ้ารังสีเพลงเสียงขึ้นด้วยใจชื่นเต็ม พระคริสต์เกิดที่เบธเลเฮมเชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน องค์พระคริสต์สถิตเบื้องบนเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน ทอมพระทัยลงมาบังเกิดแด่มารีผู้ประเสริฐ องค์พระเจ้าใหญ่ยิ่งสูงสุดลงมาทรงกายามานุษย์ จงสาธุผู้ปรากฏเป็นพระเยซูอิมมานูเอลเชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน ราชาเหนือฟ้าสวรรค์เชิญประทับท่ามกลางเรา รัศมีครอบครองเปล่งฉายแสงเรืองรองเราเชิญองค์ราชา ราชาเหนือฟ้าสวรรค์ลุกขึ้นสู้อยู่ข้างเรา ทรงเข้มแข็งเกรียงไกรพระนามเหนือนามใดเราเชิญองค์ราชา ให้เราโห่ร้องด้วยกัน โอ้ โอ้ ขอเชิญราชาประทับที่นี่ ราชาเหนือสวรรค์ เชิญประทับที่นี่ ราชาเหนือสวรรค์ เชิญประทับที่นี่ พระเยซู เชิญแผ่นดินของพระองค์ ให้พระทัยของพระองค์ เป็นจริงในเรา พระเยซู ไม่มีใครเทียบเทียมได้ ผู้ใช่เพียงพระองค์เดียวขอสำแดงความรัก ราชาเหนือฟ้าสวรรค์เชิญประทับท่ามกลางเรา รัศมีครอบครองเปล่งฉายแสงเรืองรองเราเชิญองค์ราชา ราชาเหนือฟ้าสวรรค์ ลุกขึ้นสู้อยู่ข้างเรา ทรงเข้มแข็งเกรียงไกรพระนามเหนือนามใดเราเชิญองค์ราชา โอ้ โอ้ ให้เรายกเสียงของเราขึ้นอีกครั้ง โอ้ เพราะพระเจ้าของเราทรงเข้มแข็งและเกรียงไกรโอ้ ขอเชิญพระองค์ประทับณที่นี่ ราชาเหนือสวรรค์ เชิญประทับที่นี่ ราชาเหนือสวรรค์ เชิญประทับที่นี่ราชาเหนือสวรรค์ ราชาเหนือสวรรค์ เชิญประทับที่นี่ พระองค์ทรงเป็น ราชา ราชาเหนือสวรรค์ เชิญประทับที่นี้ ราชาเหนือฟ้าสวรรค์ เชิญประทับท่ามกลางเรา รัศมีครอบครองเปล่งฉายแสงเรืองรองเราเชิญองค์ราชา ราชาเหนือฟ้าสวรรค์ ลุกขึ้นสู้อยู่ข้างเรา ทรงเข้มแข็งเกรียงไกรพระนามเหนือนามใดเราเชิญองค์ราชา ราชาเหนือฟ้าสวรรค์เชิญประทับท่ามกลางเรา รัศมีครอบครองเปล่งฉายแสงเรืองรองเราเชิญองค์ราชา ราชาเหนือฟ้าสวรรค์ ลุกขึ้นสู้อยู่ข้างเรา ทรงเข้มแข็งเกรียงไกรพระนามเหนือนามใดเราเชิญองค์ราชา ราชาเหนือสวรรค์ เชิญประทับที่ เราสรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย เวลานี้ขอเชิญที่ประชุมนั่งลงได้นะคะ วันนี้อยากเชิญชวนให้ทุกท่านได้ทบทวนความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาสด้วยกันนะคะ ในสองโครินธ์บทที่แปดข้อที่เก้าเขียนไว้ว่าเพราะว่าท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้วว่า แม้พระองค์ทรงมั่งคั่ง ก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่เราทั้งหลาย เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งคั่งเนื่องจากความมั่นมั่นเนื่องจากความยากจนของพระองค์ พระองค์ทรงถ่อมพระทัยของพระองค์ ทรงยอมลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรา หลายครั้งแม้ว่าเราสมควรไม่สมควรจะได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้ แต่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ยังทรงทนทุกข์เพราะรักเรา การที่เราเฉลิมฉลองการบังเกิดของพระเยซูในวันคริสต์มาสก็เพราะเรารู้แน่อยู่ในใจว่า วันหนึ่งพระองค์จะต้องถูกตรึงที่กางเขนจะทรงต้องตายเพื่อชำระบาปให้กับเรา และเราทุกๆคนคือเหตุผลที่พระองค์ทรงยอม ที่พระองค์ทรงเจ็บปวด การที่พระเยซูบังเกิดในคืนนั้นเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อเราเพื่อโลกนี้ พระองค์ทรงยอมมอบหมดสิ้นทั้งชีวิตของพระองค์ เพื่อคนบาปอย่างเรา เพื่อสอนให้เราได้รู้จักกับความรักที่แท้จริง อยากให้เราลองใคร่ครวญตามเนื้อเพลงเพลงนี้ไปด้วยกันนะคะ เมื่อยังเยาว์ฉันฝันถึงของขวัญในวันคริสต์มาส ของขวัญที่เราให้กัน ด้วยความเปรมปรี แต่ไม่เคยเข้าใจความหมายว่าพระเยซูบังเกิดคืนนั้น คือของขวัญอันยิ่งใหญ่ เพื่อโลกา เราคือเหตุผลที่ทรงยอมมอบชีวา เราคือเหตุผลที่ทรงทนทุกข์มรณะ เรายอมมอบหมดสิ้นพลีชีวิตเพื่อคนบาป เพื่อสอนเราให้รักด้วยชีวิต
วันคืนล่วงเลยไป ฉันนั้นเพิ่งได้เข้าใจความหมายของการมอบให้ ที่ทรงประทานวันที่ฟ้ามืดครึ้มมองมนทรงพลีพระชนที่บนกางเขน ทรงทนทุกข์เพราะรัก ทรงทนทุกข์เพื่อฉัน
เราคือเหตุผลที่ทรงยอมมอบชีวา เราคือเหตุผลที่ทรงทนทุกข์มรณะ เรายอมมอบหมดสิ้น
พลีชีวิตเพื่อคนบาป และสอนเราให้รักด้วยชีวิต ฉันพบและได้เข้าใจความหมายแท้จริง จึงขอมอบหมดหัวใจแด่ พระองค์เพียงผู้เดียว และทุกสิ่งที่ฉันได้กระทำทุกถ้อยคำหมดชีวิตมอบถวายแด่พระองค์ เราคือเหตุผลที่ทรงยอมมอบชีวา เราคือเหตุผลที่ทรงทนทุกข์มรณะ เรายอมมอบหมดสิ้นพลีชีวิตเพื่อคนบาป เพื่อสอนเราให้รักด้วยชีวิต เราคือเหตุผลที่ทรงยอมมอบชีวา เราคือเหตุผลที่ทรงทนทุกข์มรณะ เรายอมมอบหมดสิ้นพลีชีวิตเพื่อคนบาป เพื่อสอนเราให้รักด้วยชีวิต พระองค์ยอมมอบหมดสิ้นพลีชีวิตเพื่อคนบาป เพื่อสอนเราให้รักด้วยชีวิต
อยากให้เพลงต่อไปนี้เป็นเหมือนคำอธิษฐานของเราที่เราจะตอบสนองต่อพระเจ้านะคะ ว่าเรารู้สึกขอบคุณและเราซาบซึ้งในรักของพระองค์ และสิ่งเดียวที่เราจะสามารถตอบแทนให้กับพระองค์ได้ก็คือด้วยหัวใจของเราด้วยชีวิตของเรา เราขอมอบหมดทั้งหัวใจของเราให้กับพระเยซู เพราะชีวิตของเราเป็นของพระองค์ ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ สิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียว ชีวิตข้าเป็ ของพระองค์ สุดความคิดทั้งหัวใจให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียว ไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้าเอง ไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระองค์ พระองค์เป็นทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจ พระองค์ทำทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างให้มีความหมาย ทำให้ข้าได้มาพบและได้มาเป็น ของพระองค์ ไม่มีอะไรที่เราเก็บไว้เพื่อตัวเราเองแต่เราจะมอบทั้งหมดให้กับพระองค์นะคะ ไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้าเอง ไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้าเอง ไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระ
เชิญที่ประชุมยืนขึ้น
พระองค์เป็นทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจ พระองค์ทำทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างให้มีความหมาย ทำให้ข้าได้มาพบและได้มาเป็น
เราร้องด้วยกันอีกครั้ง
พระองค์เป็นทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจ พระองค์ทำทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างให้มีความหมาย ทำให้ข้าได้มาพบและได้มาเป็
ของพระองค์